พี่เบิร์ดครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับครูอาร์มที่ช่องครูอาร์ม Channel นะครับวันนี้พี่อาร์มนะครับครูอาร์มก็ได้นะครับมาเยี่ยมพี่ชายอยู่ที่อำเภอน้ำยืนครับคือพี่เบิร์ดนะครับที่เดินผ่านไปเมื่อกี้มาดูวิถีชีวิตของพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดทำการเกษตรเกี่ยวกับอะไรบ้าง วันนี้ที่เราเห็นแบบ อยู่แล้วครับคือนี่นะครับคือลูกหมูป่านะครับพี่เบิร์ดเลี้ยงหมูป่านะครับเลี้ยงเป็ดครับ เป็ดก้ามเป็ดเทศเป็ดเทศนะครับผม ก็คือแบบว่าแต่ก่อนเนี่ยผมมาทำคลิปเกี่ยวกับฟาร์มหมูป่าพี่เบิร์ดนะครับคือเลี้ยงอยู่แต่ในคอกต้มอาหารให้กินนะครับต้มอาหารให้กินคือไปเอาเศษผักนะครับจากตลาด อำเภอน้ำยืนนะครับที่ร้านค้าต่างๆเขาให้แล้วก็เอาซาเล้งนะครับเอาซาเล้งไปขนเอามาต้มให้นะครับทุกๆวันนะครับนี่เป็นอาชีพแบบหลักๆของพี่เบิร์ดนะครับ ก็มาดูนะครับจากที่เลี้ยงหมูป่านะครับในคอกทุกวันนี้นี่ปล่อยให้เดินกินนะครับในบริเวณบ้านในบริเวณสวนเลยถามว่า มันหนีไปไหนไกลไหมก็ไม่นะครับเพราะว่ามันเคยกิน ข้าวกิน อะไรอยู่นี่นะครับอาหารอยู่นี่มันก็อยู่แต่ในบริเวณรอบๆนี้ถามว่ามันดีไหมเพราะว่ามันเป็นการลดต้นทุนประหยัดต้นทุนไปอีกในการที่ว่า ต้มอาหารให้มันแต่ในคอกแต่นี่มันก็ยังหากินทั่วบริเวณบ้านของพี่เบิร์ดได้ซึ่งบริเวณบ้านเนี่ย ก็มีพื้นที่ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหมูป่าตัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของพี่เบิร์ดนะครับว่ามันมีเยอะขนาดไหนครับในคลิปนี้ครับ นี่แหละครับคือบริเวณพื้นที่ของบ้านของพี่เบิร์ดจากคอกอยู่ฝั่งนู้นตอนนี้นะครับนี่ตรงนี้แต่ก่อนก็ปลูกผักอะไรตอนนี้ก็ขยายมันเป็นฝั่งนี้แล้วมาดูนะครับว่าโอ้มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เยอะขนาดไหนนะครับ ที่เราเห็นนับดูก็ร่วมๆเกือบ 7-8 ตัวเลยนะครับมีพ่อพันธุ์เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้กำลังเล่นดินทรายอยู่เลยนะครับอันนี้พวกนี้เป็นแม่พันธุ์หมดนะครับ แม่พันธุ์และลูกที่กำลัง เกิดมานะครับอายุก็ประมาณ 3-4 อาทิตย์นะครับ ก็เฉลี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้ แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้นู่นครับ ฝั่งนู้นอีกครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นู่นนะครับนู่น โอ้โห คือ ตรงนี้เนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยไม่ต่ำกว่าเกือบ12 ตัว 13 ตัวเลยนะครับนับดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6โอ้ครับ เยอะเยอะครับ เอาเลี้ยงแบบพื้นที่บริเวณบ้านของตัวเองเลยตีเป็นคอกนะครับเอากรงเหล็กอะไรกั้นได้กั้นครับคือถ้าเลี้ยงมันดีแล้วมันเริ่มเชื่องแล้วถามว่ามันดื้อไหมมันไม่ดื้อครับมันไม่ปีนออกโดดออกหรอก ถามว่าดูครับ สุดยอดเลยคือก็มีต้นไม้อะไรที่พี่เบิร์ดปลูกไว้อะไรธรรมดามันก็หลบแดดหลบฝนดินทรายอะไรกองไว้ให้มันก็เล่นได้มุดได้เขี่ยได้นะครับในการดูแล ผิวพรรณอะไรของมันมันชอบแบบนี้นะครับ เป็นสัตว์ที่ทนแดดทนฝนมากครับหมูป่าผมว่าเลี้ยงง่ายไม่ง่ายครับถ้าเรามีอาหารอะไรให้มันกินที่เพียงพอนะครับ ผมว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่น่ามองและน่าทำนะครับสำหรับคนที่มีเวลาอยู่บ้านเยอะๆหรือ นะครับตรงนี้เป็นอาชีพเสริมรายได้ดีได้นะครับถ้าเรา ไม่ว่างหรือไม่มีเวลาเยอะก็อาจจะเลี้ยงเล่นบ้างตัว2ตัวอย่างนี้ก็โอเคนะครับผมว่า เราไม่ได้ต้องไปมองอาชีพอะไรที่มันไกลตัวเราทำอะไรที่ว่าเราพอทำได้แบบนี้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคนะครับ ดูสุดยอดเลยครับ โอ้มันก็อยู่นิ่งมันก็กินครับก็มีถาดใส่อาหารให้มันนะครับอาหารก็ต้มอยู่แล้วคือมันก็มีน้ำอยู่แล้วมันก็นะครับได้น้ำนั่นแหละครับในตัวอาหารเลยในการซึมซับเข้าร่างกายนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบมาเทน้ำทิ้งให้มันกินเท่าไหร่ครับฟ้าฝนมามันก็อยู่ได้นะครับผมโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยหมูป่าเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับโดยธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูบริเวณรอบๆนะครับ ก็มากับน้องเจ๊กครับเช่นเคยนี่ดูมันเดินเล่นเลยนะ คือคำว่ากลัวพวกเรามันก็ไม่ได้กลัวอะไรมันก็เดินเล่นเดินกินของมันนะครับ เพราะว่า นะครับอันนี้ปล่อยลูกๆมันเดินเล่นนะครับ มาดูที่ นะครับต้มผักของพี่เบิร์ดนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ เป็นถังเหล็กนะครับ200 ลิตรตัด1เป็น3ส่วนนะครับ มาใช้ตัวนี้ก็ประมาณกับนะครับอันนี้น่าจะตัดเป็น ครึ่งหนึ่งนะครับ มาต้มให้นะครับฟืนก็อะไรก็เอาได้จากสวนนะครับเนี่ย อู้ยนะครับนี่ ไซส์นี้กำลัง น่าขายน่ากินที่เขาเอาไปทำเป็นหมูหันเลยนะครับผมเนี่ย ที่เราเห็นเป็น ข้างทางนะครับหรือย่างขายต่างๆในฟาร์มต่างๆทำหมูหันเนี่ยรุ่นนี้นี่ไซส์นี้ กำลังสวยเลยนะครับน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ นะครับ 7-8 โลนะครับผมกำลังสวยนะครับเนี่ยนี่ดูครับ ตอนนี้ฟาร์มพี่เบิร์ดผมว่าไม่น่าต่ำกว่าเกือบ60 ตัวนะครับผม หมูป่านะครับรวมทั้งตัวผู้ตัวแม่ตัวลูกต่างๆนะครับผม เนี่ยครับมันก็มุดไม่เละบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับหมูป่ามันอยู่ได้หมดนะครับผม บริเวณพื้นที่นะครับ คือกลิ่นมีกลิ่นไหมไม่ค่อยมีนะครับ ผมเข้ามาไม่ค่อยมีเลยไม่ได้เหม็นเหมือนขี้หมูบ้านอะไรเรานะครับผมไม่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับเนี่ย โอ้ลูกเล็กไซส์นี้นี่ นี่ครับก็ที่หลายๆคนซื้อไปก็มีแต่ไซส์นี้เอาไปเลี้ยงครับมันก็ราคาถูกดีครับ ตัวหนึ่งก็ นะครับ500-600นะครับ700นะครับแล้วแต่คุยกันนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ ตัวละ500-600นะครับน่าซื้อไปเลี้ยงนะครับเป็นคู่เป็นคู่ ตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ก็เป็นบริเวณสวนของพี่เบิร์ดนะครับตัวนี้ แกก็จัดการปลูกผักปลูกอะไรแกเล่นครับไม้พืชไม้ผลไม้กินอะไรต่างๆนะครับ แกก็ปลูกไปครับมันร่มรื่นดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่ใหญ่ใหญ่มากๆฟาร์มหนึ่งในอำเภอ น้ำยืนนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเราเลยนะครับผม นะครับความก็นะครับเนี่ยจะทำคลิป เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงนะครับผม อยากเลี้ยงยามว่างหรือมันยังมีเวลาว่างนะครับ แล้วพอมีอาหารให้มันได้นะครับพืชผักต่างๆที่เรากินนะครับเศษข้าวอะไรมันก็กินได้นะครับหมูป่านะครับ เนี่ยครับมันก็เดินเล่นนะครับ โอ้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับมันก็ ไม่ได้เลี้ยงยากอะไรนะครับถ้าศึกษามันจริงๆอยู่ที่ว่าเรามีเวลามากน้อยขนาดไหนแล้วก็ พืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารอะไรให้มันก็เนี่ยนะครับพวกเศษผักเศษพืชต้นกล้วยต้นข้าวโพดอะไรอย่างนี้ต่างๆโอเคมากเลย นะครับผมเนี่ย ครับผม ดูนะครับก็นะครับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยนะครับเรื่องต่างๆกันได้นะครับที่ช่องครูอาร์ม Channel นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งสถานที่ของพี่เบิร์ดมากเรายังไม่ได้สัมภาษณ์พี่เบิร์ดเลยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคลิปเก่าเราทำไว้เยอะอยู่แล้วแต่วันนี้เราก็นะครับมาทำคลิปเพื่อนำเสนอสิ่งดีๆให้พี่ๆน้องๆที่ อาจจะอยากมีอาชีพเสริมนะครับได้เรียนรู้ได้รู้จักและก็ อาจจะอยากทำก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ครูอาร์มก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ